สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีโตโยต้าหัวจรวดครับ มาชี้เป้ากันนะครับนะ คันนี้เป็นตัวหลังคาเตี้ยนะครับนะช่วงยาวครับ รถเดิมๆบางๆนะครับนะ ใครอยากจะเอาไปทำเป็นรถแคมปิ้งนะรถรับส่งนักเรียนนี่คันนี้เหมาะมากนะครับ ก็วิ่งงานสบายแล้วครับนะตัวนี้ รถคันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์เป็นตัว 3L ดีเซลนะครับนะ 2,800 ซีซีครับ ตัวรถนี่เป็นรถปี 1997 นะครับนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับความร้อนปกติระบบแอร์นี่เย็นทั้งหน้าหลังนะครับแต่เย็นน้อยนะครับนะถ้าอยากจะได้ ให้สมบูรณ์ก็ต้องไปเช็คเพิ่มเติมเอาหน่อยแล้วครับแต่ก็ถือว่าระบบแอร์ใช้ได้นะครับ นะ ภายนอกก็สีเดิมบางๆครับมี บุบบ้างนะตรงฝาท้ายนิดหน่อยนะครับ ภายในนี่เบาะหน้าแยกซ้ายขวาครับ มีกล่องเก๊ะกลางให้นะครับนะแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกครับใช้งานได้ปกติครับเบาะหลังนี่ครบ3แถวนะครับ9ที่นั่ง แล้วก็รายละเอียดคันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับนะช่วงล่างนี่ไม่ดังครับ เลี้ยวซ้ายขวาปกตินะครับนะพวงมาลัย power ครับ เอกสาร ภาษีนี่ขาด2ปีครับคันนี้ต้องไปต่อนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ลองให้ เจ้าของนี่ลองทำการต่อให้นะครับนะถ้า สนใจยังไงครับก็ลองพูดคุยกับเจ้าของรถดูก่อนได้นะครับ เพราะว่าตัวรถถือว่าไม่มีปัญหานะครับนะ ก็ชุดโอนนี่มีครบครับรถคันนี้อยู่ลำลูกกาคลอง7นะครับสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงได้ครับลองขับลองเทสดูก่อนได้นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับ เบอร์โทรเจ้าของรถเลยนะครับนะอยู่ในลิงก์ Facebook เขาเลยนะครับนะถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายแล้วนะครับ คันนี้ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 79,999 บาทครับ นะ สนใจยังไงก็ลองทักไปดูแล้วกันครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ